ไปในป่าครับ ครับวันนี้ก็มาเล่นกับพ่อเหมือนเดิม ได้ปลาแล้วพ่อใส่กระเป๋าเลยพ่อผมยังไม่เคยเล่นเกมนี้เพิ่งเล่นได้4 วันเอง อืม ตุง ผมเป็นโจโฉพ่อผมเป็นโจโฉผมเก่ง อุ้ยขอโทษครับ นี่ผมหา พ่อจะทำหน้าที่อะไรอ่ะ
ทำอะไรตกปลาอยู่นี่จะให้ทำอะไร
งั้นพ่อทำหน้าที่หาอาหาร อุ้ยอย่าตามมาหมาป่าบ้า อย่าตามมา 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 อย่าตามมาอย่าตามมา ตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา อย่าตามมา อย่าตามมาอย่าตามมา หมาบ้าอย่าตามมา โอเค เรามากินเนื้อกันหน่อย ผมตกปลาเก่งที่สุดในนี้แล้ว แต่ไม่ได้ในเกม ผมต้องการอัปเดตคันอัปเดตอัพ โอ้ตาย ใครตกอันนี้ได้นะผมว่าโคตรเก่ง ทุงทุงทุง นี่ไงผมตกง่ายมาก เฮ้ยได้ปลาง่ายมาก นี่ผมสอนสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะ ให้กดแบบนี้ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้ว ให้กดหน้าจอตรงให้มันตรงกับสีเขียวอ่อน ผมก็สอนพ่อผมไปแล้วล่ะ ถ้ามันเป็นจังหวะเร็วให้กดผิดๆไป ให้เราอัปเกรดเขตอันนี้ก่อน นี่มันผมเนี่ยผมจะกดผิดๆไป เนี่ยได้ผมได้ปลามาเยอะเลยน่ะได้ปลามา5 ตัว
เฮ้ยได้แล้ววะวิทยุ
เฮ้ย พ่อตกปลาได้วิทยุ เป็นไง
<laughs> มั่วเสียงเกมแล้ววะ
กระสุนก็ขึ้นในป่า ตกปลาได้วิทยุ มันเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่หาอาหารเดี๋ยว ผมขอไปหาแถวนี้ก่อน ผมจะ กดทิ้ง
ไปไหนอะ เราต้องไปไหน
พ่อตามผมมา
ผีหลอก
มันไม่ใช่ผีมันคือกวาง ไม่ดุเลย ไม่ดุ
ไปไหนเราจะกองไฟเราไปไหน
พ่อเอาวิทยุไปใส่ตรงที่มันเป็นเหมือนเครื่องบดอะ
ไหนอะ
ที่มันเป็นเหมือนเครื่องบดอะ
ตรงไหนล่ะ
มันจะเป็นแบบ ที่มันเป็นเครื่องบดอะ
ไม่มาบัง
ตรงแคมป์ไฟอะ
ไหนวะไปเลย
ตรงแคมป์ไฟอะ แมงป่อง
ไฟจะดับแล้ว
อย่าตามกู ไฟจะมอดแล้วเหรอ หาเชื้อเพลิงสิพ่อ กุ้งออกไปกุ้ง โอ้ไฟดับ กุ้งมึงออกไปกุ้ง ตากุ้งยิง มันอยู่ในพงอยู่ในพง ในพง เฮ้ยรอด รอด ชิวๆ
อันนี้คืออะไร ไม่เห็นมันจะกิน
พ่อ
ฮะ
กวาง กบ
ไม่แล้วนี่ทำไง
ฮะไหนเอาปลาไปเข้าเตาเอาปลาไปอยู่ตรงนี้เลยพ่อ แล้วก็กดกินมันก็ได้หลอดอาหารเพิ่มขึ้น เกือบตาย เจอกบหิว กบมันจะมากินผมแล้วพ่อ เดี๋ยวพ่อเอาวิทยุใส่ตรงนี้ เอาวิทยุแล้วไม้ใส่ตรงนี้ แล้วถ้าเชื้อเพลิงมันจะดับให้พ่อใส่ตรงนี้ โอเค ถ้าเชื้อเพลิงมันจะหมดให้พ่อใส่ในกองไฟ ถ้าทรัพยากรจะหมดให้พ่อใส่ใน ไอเขาเรียกว่าอะไร เครื่องบด โอเค จะค้าแผนที่ เฮ้ยระวังอันตราย พ่อ มีหอคอยพ่อไปเอากันไหมหอคอยมันจะมีหีบด้วย หอคอยมันจะมีหีบ พ่อ
อืม
ไปขึ้นหอคอยกันมันอาจจะมีหีบตามผมมา
เดี๋ยว
นั่นเลยเห็นหอสูงๆไหมลูก
อันนี้ก่อนที่
ขึ้นไปก่อน พ่อ พ่อจะตัดไม้ไปใส่ไหนแล้วมันจะมีสองที่ใส่ก็คือ ใส่ตรงกองไฟหรือใส่บนเครื่องบด ถ้าไฟมันจะดับยังให้พ่อใส่ในกองไฟ
ดูยังไงไฟมันจะดับไม่ดับ
ดูตรงหลอดถ้ามันสีเขียวมันมีน้อยแสดงว่าไฟใกล้จะดับ เฮ้ยไฟฉายเอาไป ให้พ่อเลยดีกว่า พ่อหอนี้เป็นไฟฉาย เปลี่ยนใหม่ดีกว่า ไฟนี้จะดับ หมาบ้าอย่ามา อย่าตามมาอย่าตามกู จะหีบด้วยพ่อ
เฮ้ยหมากัด ไอ้หมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
ทำไงวะ
หมากัดให้พ่อตีมัน สวรรค์ลุกเป็นไฟคือยังไงพ่อไม่ได้เล่นนาน
เอกมี200ไหมให้ยืมไปดิ แล้วขอนี่อ่ะ
อืม
มี200ไหม
ในกระเป๋า
โอ้ยผู้ใดมาตะโกนตอนนี้วะ
ในกระเป๋าอ่ะ อืม
ให้ยืมนะขอเลยนะ
อ่ะ
ตกปลาอยู่ออกไปดีรำคาญ
แล้วจะเหลืออะไร
ก็นี่ไง ส่งให้ อืม
อ๋อได้ปลาแล้ว
อ๋อสองพัน เจ็ดพันเจ็ดพัน รอค่ะ
ทำไงต่อ ไม่ต่อ ตัดต้นใหญ่ไม่
อะไร
ตัดต้นใหญ่
ไม่ได้มันต้องมีเลื่อย พ่อมาตัดอะไรอ๋อ
มันทำไง
มันต้องมีพวกแบบขวานที่มันดีมากๆอ่ะ
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
นี่ไงเจอเครื่องบินนี่ไง มีพัดลมด้วย
มีหีบไหม
มี เปิดไหม
เปิดเลยเปิดเลยพ่อป้อเปิดเลยผมไม่เอาก็ได้
มันคืออะไร
มันจะมีของอยู่ข้างในเสียงน่ากลัวหน่อย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เนี่ยนะกระเป๋าเนี่ยนะ
มันจะมีของอยู่ข้างใน
เออเออดูที่มีปะมี200พอดี ของมันคือ